คือน้องนี่ก็คนคนคุยทุกมื้อนี้ก็มีอยู่แต่ก็บ่ได้ขั้นว่าคบหาเป็นแฟนเนาะ
แม่นแบบคุยๆคุยๆเบิ่ง
ถ้า
อ่าถ้าถ้าคุยให้มันนานสุดให้มันได้เดือนหนึ่งไปน้องจั่งสินับเป็นแฟนแต่ปกตินะมันบ่ฮอด
เดือน
อืม
เดือนแบบมื้อสองมื้อนานสุดก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
เงียบ มามื้อนี้ก็ถือว่าอ่ะบรรยากาศโล่งๆทุกคนเนาะก็มาห้องแถวคือเก่าทุกคนเลยอ่ะก่อนอื่นก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลัดหมู่สุขุสุคนเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดคือเก่าอ่าหลายคนอาจจะคุ้นตาทุกคนเนาะสำหรับห้องแถวห้องนี้จะเป็นห้องแถวของไผบ่นอกจากอ่าห้องแถวผู้สาวทุกคนเลยซึ่งผู้สาวคนนี้ก็บ่าวศิลัดก็เคยมาถ่ายคลิปแล้วในอ่าบางช่วงอ่าสองสามมื้อหรือว่าสี่มื้อหลังได้ทุกคนเลยก็คือทางน้องนวลตานั่นแหละเนาะอ่าก็อยากรู้ว่าปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะหลังจากที่เรามาเปิดคลิปนี่ก็มีผู้บ่าวสนใจเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างหลายทุกคนเลย
ไทยสาวลาว
ก็อยากรู้ว่าเพิ่นนี่ก็ได้ปิดคลิปปิดอกปิดใจกับหนุ่มทางใดแล้วหรือบ่เนาะหรือว่าพร้อมที่จะอ่าเปิดเผยสถานะหัวใจตัวเองแล้วหรือยังทุกคนเลยทางบ่าวศิลัดก็สิมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้รับรู้มื้อนี้แหละทุกคนเลยเพื่อแบบว่ามี เอฟ ซี ที่เห็นคลิปแล้วก็สนใจบ่กล้าทักเข้ามาย้านว่าน้องเพิ่นมีชู้มีแฟนแล้วเนาะวันนี้บ่าวศิลัดก็สิมาเป็นคำตอบให้กับ เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนทุกคนเลยไปนี่เป็นจังไดเนาะถ้าอยากรู้เรื่องราวของน้องนวลตาเพิ่นก็ว่าปัจจุบันนี้โสดหรือว่ามีแฟนทางบ่าวศิลัดก็สิเข้าไปถามให้แล้วก็สัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเลยทุกคนไป
สบายดี
สบายดี
เออเนาะ
อืมมาพ้อมื้อนี้คือว่ารูปลักษณ์บ่อ่ารูปแบบใหม่ทุกคนมื้อนี้
โดย
แม่น
สิไปทางใดนี่นะ
แต่งตัวถ่าย TikTok
แต่งตัวถ่าย TikTok
โดย
โอ้ลงทุนแฮงเลยเนาะ
อ่า
TikTok นี่ก็เนาะ
แม่นลงทุน
ถ่ายแบบใดถ่ายมื้อนี้นะ
อ่าถ่ายตามประสาเราหั้นแหละอ่าถ่ายถ่ายขายเครื่องแหน่ถ่ายแบบหลิ้นปกติแหน่
ตามประสาผู้สาว อื ม
อืมอืม
อืมๆถ่ายแล้วก็โพสต์แม่นบ่
โดย
ย้านว่าถ่ายแล้วก็เก็บเมี้ยน
โดยแต่งตัวงาม
บ่แหล้วเนาะไผสิไว้เบิ่งผู้เดียว
<laughs> ย้านว่าย้านว่าห่วงตัวเองไว้ซั่นดอก
อืมบ่แหละถ่ายก็ปันกันเบิ่งแหล้วเนาะขี้ร้ายงามก็เบิ่งช่วยกัน
บ่เลย เออ แม่นบ่
โดยคนงามก็ต้องถ่ายให้ผู้บ่าวเบิ่งให้ผู้บ่าวมาแซว
อืม คนตามประสาคนโสดเดะซั้นนะ
ยังโสดอยู่บ่ทุกมื้อนี้นะ
โสดโสด
เว้าอีหลีนี่
เว้าอีหลีแหล้วเนาะตั๋วเฮ็ดหยังเกาะ
อย่าคิดตั๋ว อย่าคิดตั๋ว เอฟ ซี ใด
อ่าโสดแต่ว่าแบบมีคุยอยู่ประมาณ
เอ
อ่
นี้ตามประ
อ
า
สาคนโสดแหละเราก็มีคงมีคุยบ้างเนาะไผสิเหงา
นั่นแหละ
โดย
มีฟงมีแฟนเด้
ปล่อยให้ตัวเองเหงา บ่บ่ยังบ่มีเป็นตัวเป็นตน
ยังบ่ทันมีบ่
อื
อืมพร้อมอยู่บ่มีเป็นแบบเป็นต้นเป็นตนนี่
ม
ฮะ
แบบว่ามีแบบเป็นต้นเป็นตนนี่พร้อมอยู่บ่
ยัง
ยังบ่พร้อมบ่
โดย
เป็นจั่งใดคือว่ายังบ่พร้อม
อ่ารู้สึกว่าตอนน้องเปิดใจตอนนั้นเนาะน้องก็คิดว่าน้องพร้อมแต่แบบว่าก็แบบถ้าเราสิมีอีหลีมันก็แบบเฮ็ดให้เราผิดหวังอะนะก็เลยแบบอะใช้ชีวิตอิสระไปก่อน
ย้านผิดหวัง
อืม
แม่นๆๆ
อืม ก็เลยรอบนี้ อ่า ลิ้นให้แบบเต็มที่ก่อน
แม่น หลิ้น หลิ้นไปก่อน
โดย โดย โดย
ถ้าแบบ ถ้าพ้อคนที่แบบว่า เออ ตอนที่เราหลิ้นเขาก็รับเราได้ แล้วก็แบบ อ่า แบบเราไปหลิ้นไปเที่ยวเขาก็เข้าใจเรา แล้วก็แบบ อ่า สิว่าแนวใดวะ แบบคุยกันไปเรื่อยเรื่อยโดนโดนนะ
อ
จนแบบรู้นิสัยใจคอกันแบบซี้
ืม
เราก็แบบพร้อมสิหยุด พร้อมแล้วก็พร้อมสิสร้างครอบครัวประมาณนี้
คือถ้าว่า
อืม
อ่า
คุยแบบโดนโดนเนาะ
โดยแม่น
เข้าใจกันแล้วทางเจ้านี่สิหยุดแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
อืม
คันว่าเพิ่นมาขอก็เอาเลยแม่นบ่
เอา เอา
เอาเลยเนาะ ถ้าฮอดถ้าฮอดมื้อนั้นเนาะ
เออ
เนาะ แม่น ถ้าฮอดมื้อนั้นเดี๋ยวคือแบบ เออ ก็คือกรณีเนาะ น้องก็ยังเป็นวัยรุ่นเนาะ น้องก็แบบ
โดย
โดย
อ่า เคยแบบเคยสร้างครอบครัวมาแต่น้อย แล้วก็แบบน้องก็ ปัจจุบันนี้น้องก็โสด น้องก็แบบอยากใช้พื้นที่ให้ อยากใช้พื้นที่ตัวเองแหน่หั้นนะ ยังแบบบ่อยากให้มันมี
อืม
อ่า เขาเอิ้นอิหยังวะ
เป็นจั่งใด
<laughs> อ่า อิหยังวะ แบบผู้คุมหั้นนะเออ
เออ
ยังบ่อยากมีผู้คุม
แม่นแม่น
คันมีผู้คุมมาไปไสก็ยาก
แม่นแม่นอ่าแม่น
หรือว่าต้องรายงานตลอด
อย่าว่าไปไปไสก็ยาก บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
แม่น อ่าก็คือแบบว่าไปไสก็บอก
<laughs> เออ
ก็บอก อ่า เวลาน้องสิไปไสน้องก็บอก แต่ก็ให้ตอบแบบว่าให้มันตอบให้รู้สึกดีแหน่
อื
อื
ม
มโดยโดย
บ่แม่นว่าอ่าน้องสิไปหลิ้นเด้อ เฮ็ดเว้าแบบ อ่า สิไปเฮ็ดหยัง น้องก็มีลูกมีเต้าแล้ว เบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่เรือน เอาเงินไว้ซื้อขนมขนมให้ลูกประมาณนี้
อืม
ก็รู้สึกดีอยู่ แต่มันคิด แต่น้องก็คิดว่า เอ้า แบบไปดำเทื่อก็บ่ได้บ่ แบบ อ่า ก็อยากหาความสุขให้ตัวเองแหน่เนาะ
อืม
แบบ
แม่นเนาะ
อ่าไปนั่ง
อืมอันนี้คือในช่วงแบบว่าคบหากันเป็นผู้เป็นแฟน
แม่น
มีคนโอ้คนลมเนาะ
แม่น ก็ส่วนลูกก็ส่วนลูก
โดย
น้องก็บ่เคยถิ้ม
โดยโดย ทุกมื้อนี้ลูกอยู่นำไผทุกมื้อนี้
อืม
อ่า ทุกมื้อลูกก็อยู่ ลูกก็อยู่นำแม่
อยู่นำแม่เนาะ
แม่นแม่น
คือตอนเราโสดเราก็อยากดิ้น
แม่น
ให้หาความสุขใส่ตัวเองเนาะ
แม่นแต่ถ้าน้องสิเอาลูกน้องมาอยู่นำก็บ่มาดอก
อืม
เพราะว่าแม่น้องเลี้ยงแต่น้อยนะ
ติด ติดแม่ตู้
เออ
แม่นแม่น อ่า ร้องน้องบ่ได้ร้องแม่เดะ
ฮ้องแนวใด
ร้องเอื้อย
ฮ้องเอื้อยเออ
แม่น
นั่นแหละดีแล้ว
อ่า แบบมีหลานในเรือนพาร้องแล้วเพิ่นก็ร้องตามหลานนะเพิ่นก็
เอ
อืมอ่ะ
บ่ได้ร้องแม่
อเออๆ
เด็กน้อยเนาะ บ่ได้อยู่นำกันว่าซั้นเนาะ
อ่าแม่นยังบ่รู้ซ้ำว่าน้องเป็นแม่เพิ่น
โดยโดย พู้นแหละบัดสิใหญ่รู้จักความพู้นแหละเนาะ
<chuckles>
โดย บัดจักความ
โดย
อืม แต่ว่าก็แพงอยู่ล่ะวะ
แพง
อืม ย้านว่าฮ้องเอื้อยแล้วบ่แพงซั้นดอก
<laughs> ก็แพงหั้นแหละเนาะ แนวใดก็ลูกเราอ่า
จั่งใดก็ลูกเนาะเออ
เออ
คือว่าแหละ เพิ่นว่าตั้งแต่น้อยเพิ่นแหน่ยังบ่ทันจักความเนาะ เพิ่นอยู่นำแม่ตู้แม่นบ่
แม่นแม่น
จนรู้จักความทุกมื้อนี้
อ่า แม่น
อืม อ่ะเป็นเรื่องธรรมดาแม่นแม่นแม่น
ก็บ่ติเนาะไผเลี้ยงก็เด็กน้อยก็รู้ ก็ติดผู้นั้นแหละ
แม่นแม่น ถูกแล้วถูกแล้ว
อือ
แต่ว่าทุกมื้อนี้อยู่นำแม่ตู้ แต่เมือเรือนอยู่บ่ช่วงนี้
โดย อ่า เมือ เมือบางมื้อเมือ
อืม อืมอืม เป็นจั่งใดแม่อยู่ดีมีแรงบ่
อ่า ก็ไคขึ้นแหน่แล้ว
ไคขึ้นแหน่แล้วเนาะ
โดย ว่างหั้นก็แทบย่างบ่ได้พู้นแหละ
อืม
ไปไสก็ซม
โอ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็
้
มีแรงแล้ว ลูกชายเพิ่นมาก็คือสิดีใจอะ ลูกชายก็ไปหาเงิน
อืม
ไปหาเงินทุกปีทุกปี เออ
อืมลูกชายมาก็
อื ม
เซากับบาดบ่
งานน่าจะ
แม่นเพิ่นอยากให้ลูกชายมาจักเนาะ
เออ แม่นแม่น น่าสิดีใจลูกชายมา
อืมอืมอืม
โดยโดย
อ่า
แล้วเป็นจั่งใดเห็นออกคลิปเรื่อยๆช่วงนี้เนี่ยแม่นผู้บ่าวเต็มแชตบ่ได้นะ
บ่เดะ เพราะว่ากรณีน้องถ่ายแล้วน้องก็บ่ได้เปิดใจหั้นนะ เพิ่นก็มีแชตมานำคนสองคน
โดย
ประมาณนี้
อืม
อื
พอบ่เหงาเนาะ
ม
โดย แต่ เอ่อ แชตมาน้องก็ตอบ น้องก็แบบบ่ได้หยิ่ง
เออ ตอบเพิ่น ตอบทุกคนบ่
โดย ตอบทุกคน
ตอบข้อความเดียวแล้วเลยบ่
บ่
แม่นบ่
แบบว่าถ้าเพิ่นชวนเราคุยเราก็ชวนคุยคืนแบบว่า แบบเพิ่น
เออ
อ่า แบบว่าเพิ่นทักมาว่าสบายดี เราตอบไปสบายดี แล้วเพิ่นก็บ่ชวนเราคุยประมาณนี้ เราก็
จบเลยบ่
เออเราก็จบ เพิ่นก็ตอบมาว่าโดย ประมาณนี้ แล้วก็อิหยังครับประมาณนี้
เออ
เราก็บ่รู้สิตอบ เราก็ เราก็เงียบแหล้วเนาะ
น้องนวลตาบ่บอกคิดฮอดเพิ่นเด้
เอ้า
จักว่ายาวว่าจัก
แบบ เออ เฮ็ดทักมาสบายดี คิดฮอดเด้อ ประมาณนี้บ่
ยังบ่จักกันเนาะจักสิเว้าจั่งใดเนาะ
เออ
โดย แม่น
ก็คือความหมายถ้าว่าอยากรู้จักเนาะฝ่ายชายต้องออกคารมก่อน
ๆ โดย แบบชวนคุยน้องก็สิชวนคุยคืน
โดย
น้องเป็นคนที่เว้าเก่งอยู่แล้ว
อืม โดยโดยโดย
อาอารมณ์แบบ อารมณ์หลายระบบ
แม่นๆธรรมดาสาว TikTok เพิ่นเนาะ
โดย
อืมๆๆเป็นใดหลังจากเปิดคลิปนี่ก็มี
อืม
เอฟ ซี อุดหนุนเครื่องช่วยอยู่บ่
มีอยู่นำคน
มีอยู่นำคนเนาะ
โดย
อืมก็ดีอยู่เดะฮะ
อืม เพิ่นอุดหนุนช่วยก็ส่งเครื่องไปให้เพิ่นบ่
อ่า น้องสิส่งวันที่ห้า เพราะว่าวันที่ห้าสิพาน้องไปกวดอยู่ อ่า มุก
อื
ก็สิถือไปฝากฝั่งนั้นเลย
ม
มันจั่งบ่เสียค่าส่ง
นัดเจอเลยบ่
บ่ ฝากคนส่งไปให้
ฝากกันส่งไปเออยันว่าเพิ่นมารับอยู่นี่เลย
โอ้
บ่
บ่ได้บอกเพิ่นบ่ว่าเอาอยู่พี่ได้บ่ว่า
<laughs>
เอ้อก็ไผน้อสิซื้อนี่สิ
ซี้
เอ่อ บอกนัดว่าเอาอยู่มุกนี่
วันที่หยัง
วันที่ห้า
วันที่ห้าเนาะ เอฟซี
โดย
เฮาแถวเขตมุกดาหารถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนน้องนนตานี่อุดหนุนได้เพราะวันที่ห้าเพิ่นสิส่งเครื่องถึงที่
แม่น
แม่น นัดรับ
ส่ำ
โดย
เลย
อ่าบ่ได้ส่งฮอดเรือนคนซื้อเนาะก็นัดเจอหม้องเพิ่นไปเวียกเพิ่นนี่เนาะ
โดย โดย
เออมาเจอได้เพิ่นว่าอ่าบางทีอยากเห็นตัวแม่ค้านำเนาะ
โดย
โดย
อ่าก็อุดหนุนผู้ละอย่างผู้ละก้อนสอง
แม่น
เห็นก็ดำขี้หลีหั้นนะ
ก้อนเนาะ <laughs> ดำบ่ดำก็บ่จักเนาะอยากเบิ่งเอาเองทุกคนเลยอืม
เออ แม่นๆ บางทีเพิ่นก็ เอ้อ เบิ่งในคลิปคือว่างามเนาะ อ่าเบิ่งตัวจริงอะสิส่ำใดบัดนี้ทุกคน
อืม
อืม
เอฟซีแถวมุกดาหารเนาะผู้บ่าว
คือ มันก็ถ่ายคลิปถ่ายทำเนาะมันขึ้นอยู่กับกล้องบางกล้องคนก็เฮ็ดให้เรานี่ดำดำดำจนเกินตัวจริงเนาะ
ดำจนเกินตัวจริง
เออก็เห็นมาแล้วเนาะทางคนที่มาถ่ายคลิปน้องนี่แหละ
เออ
โดย
ถ้าว่าผู้ใดข้องใจว่าเออน้องนนตาเป็นคนแบบอ่าสีผิวแบบใดเนาะความสูงเท่าใดหุ่นฮอยแบบใดเนาะ
โดย
วันที่ห้าทุกคนอุดหนุนเครื่องซอยแม่นได้เจอเลย
โดย
แม่น ได้เจอเลยมานัดรับได้เลยอยู่มุก
เออเพราะว่าเพิ่นสิเอาเครื่องไปส่งเนาะ
โดย
<laughs> อืมๆอ่ะก็ฝาก
อืม
เอฟ ซี เนาะใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อุดหนุนได้ทุกคนเลย
โดย
โดยโดย
อืมอืมๆ
ไปนอนค้างคืนบ่หรือแนวใด
บ่ ไปแล้วก็กลับมา
น้องๆเป็นหยังน้องนะ
อืม
เอ่อ แต่กี้น้องแบบเลาผ่าตัด อ่าโรคไทรอ้ยด์เดะ
โอ ที่ว่าไปผ่าตัด
อ
แม่นแล้วก็ต้องไปืเอา
น่ะบ่
ม
ยาทุกเดือน แล้วก็ต้องไปกวดทุกเดือน เพราะว่าต้องกินยาตลอดชีวิต
อื
คันบ่กินยามันกลับคืนบ่หรือว่าจั่งใด
ม
อ่า หมอแบบว่าตอนนั้นมันมีอยู่ อ่า สองก้อน แล้วหมอปรึกษาว่า อ่า สิเลือก อ่า แบบกินยาบ่หรือว่าเอาไว้ ถ้าเอาไว้อีกก้อนหนึ่งน่ะ ถ้าไว้อีกก้อนหนึ่งน่ะ อั่น น้อง อ่า มี อ่า มี อ่า กรณีมันสิขึ้นอีก อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเอาออกเบิดสอง
โอ้
แล้วก็น้องต้องได้กินยาตลอดชีวิต ก็เลยแบบว่า
โอ
อ่า โอ้กาสที่เราสิมาผ่าตัดน่ะ มันใช้เงินบ่แม่นน้อยน้อย ก็เลยแบบเอาออกเบิดกินยา
แม่น
ออกดีกว่าเนาะ
เอาแบบ แม่น กินยาก็รอบละสองสามพัน
อ
อืมกินื
สองสาม
ม
ยาเอา
พันบาท กุมเดือนบ่
แม่น แม่น กุมเดือน
ต่อเดือนแม่นบ่ ต่อทุกเดือนแม่นบ่ยานี่
แม่น โดย ต่อทุกเดือน
อื ม อือๆๆ
ถือว่าแพงอยู่เนาะรอบสองสามพันเนาะ
แม่น แต่ก็โชคดีน้องเพิ่นแบบมี
อืม
มีอ้ายรักอยู่ฝั่งไทยนะ แบบเพิ่นจัดการให้
อ๋อที่เพิ่นดูแล
แม่นแม่น
โอ
เป็นอ้ายรัก
อืมมีอ้ายรักดูแลเนาะ
้
ก็ไคอยู่
โดย
ถือว่าน้องเพิ่นก็คนมีบุญเนาะ
อ่าแม่นแม่นแม่น
บุญหลายน้องเพิ่นแหน่ อืมอือๆเอื้อยบ่มีบ่ซะ
โดยโดยโดย
อ่า แบบอ้าย
<laughs>
อิหยัง อ้ายรักอะบ่
อ้ายรักจักคนรักแหล้วเนาะ ทุกมื้อนี้
บ่
อ้ายรักมีบ่อ้ายรักซะ
บ่มีเดะมีมีแต่แบบว่าคุยคุยแบบมีแต่คนคุยคุยหั้นแหละ
บ่มี บุญบ่หลายคือน้องเนาะ
โดย
<laughs> ก็ยังดีเนาะ ยังมีคน อ่า สงสารเอ็นดูน้องสาวเราเนาะ
อ่า โดย
อืม ก็ดีใจนำเพิ่นหั้นแหละ
อืม
อ่าก็ดีใจ
เพราะว่า
เพราะว่า อ่า เอื้อยอ้ายก็คือสิบ่มีดอก ไผก็ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ ซุมื้อนี้ก็เอาตัวรอด อ่า ได้แต่ละมื้อก็ถือว่าดีแหละ
อืม
สังคมซุมื้อนี้
อืม
คือว่าเนาะ ตอนผ่าตัดน่ะก็หมดเป็น เป็นแสนพู้นบ่
แม่นแสน
อ่า
แสนกว่า
นั่นแหละคนเรา คนเรามีบุญหรือว่ามีดวงต่อกัน วาสนาต่อกันเนาะ
โดย
อยู่คนละประเทศ
โดย
อ่า ใหญ่มาจั่งเห็นกันเนาะ เพิ่นก็เอ็นดูสงสาร เพิ่นก็ช่วยไปเนาะ
แม่นแม่น ก็ดีใจได
อืมอือๆๆ
อืมอืม
นั่นแหละคนเรา นั่นแหละการเฮ็ดดีมันก็ได้ดีหั้นแหละ
โดย
อือๆ แต่ก็คือน้องนี่ก็คน คนคุยทุกมื้อนี้ก็มีอยู่ แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าคบหาเป็นแฟนเนาะ
แม่น แบบคุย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 เบิ่ง
ถ้า
อ่า ถ้า ถ้าคุยให้มันนานสุดให้มันได้เดือนหนึ่งไป น้องจั่งสินับเป็นแฟน แต่ปกติน่ะมันบ่ฮอด
เดือน
อืม
เดือนแบบมื้อสองมื้อนานสุดก็อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเออ
เงียบแล้วก็เงียบบ่
แม่น ก็เงียบ เงียบไผเงียบมันแล้วก็แล้ว
เออ
แล้วก็มีคนใหม่ทักมาน้องก็คุย
อืม
เพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบบ่หยิ่งหั้นนะ แบบไผทักมาน้องก็คุย
อืม
ก็คือเนาะ การคบหาเป็นแฟนคือน้องให้เดือนหนึ่งต้องคุยทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าคุยมื้อนี้สิ้นเดือนมาจั่งมาขอเป็นแฟน <laughs> ได้บ่แบบนี้
บ่นะ บ่เอาแบบนั้นบ่เอา
<laughs> บ่เอาเนาะ
บ่โอปานใด
ขอเป็นว่าคุยตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ จนฮอดท้ายเดือนเนาะ
โดย
เพราะว่ามันก็สิได้
โดย
โดย
รู้นิสัยกันเนาะ
แม่นแม่น อันนั้นมันก็ถือว่าโดนสุดแล้วเนาะ
อืม ถ้าว่ามีคนใดคนหนึ่งเฮ็ดแบบน้องนี่ ที่กล่าวมาเฮ็ดได้แล้วน้องนี่สิพร้อมเปิดเผยสถานะบ่
พร้อม
พร้อมเนาะพร้อมออกโซเชียลเลยแม่นบ่
โดย แม่น
ว่าคบหากับผู้ชายคนนี้แล้ว
แม่น คบก็แบบเป็นแฟนซื่อซื่อ ทันได้เป็นผัวเป็นเมีย
อ่าแม่นแม่น นั่นแหละก็คือคบหาคนนี้เป็น เป็น อ่า เป็นชู้เป็นแฟนแล้วเนาะ
โดย โดย
คือพร้อมเนาะ คักแน่เนาะ
โดย
อ่า บ่ให้เว้าแต่ในคลิปเนาะ
อืม
อ่า คักแน่
เพราะว่าคนคุยน้องทุกมื้อนี้มีอยู่แม่นบ่
น้อง แม่นมี
เออ นั่นแหละ
น้องเป็นคนที่แบบว่าเว้าคำใดคำนั้น
อือๆ
ก็คือแบบสมมุติก็คือแบบน้องเว้ากับลูกค้าแบบถ้าลูกค้าใช้แล้วลูกค้ามารีวิวให้
โดย
อ่า รอบหน้าถ้าซื้อในหนึ่ง หนึ่งก้อน ปกติหนึ่งก้อนละหนึ่งแถมหนึ่งมันสิสี่สิบเก้าพัน แต่ซื้อหนึ่งก้อน
แม่น
อ่า อ่า ราคายี่สิบเก้าพันกีบก็แถมไปอีกหนึ่งก้อนประมาณ
โอ
อื
นี้ น้องก็แถมไปให้ทุก
้
ม
คนไผที่มารีวิวให้
ไผรีวิวให้คือน้ำใจ
อืม
อ่า
จากแม่ค้าเนาะ
แม่นแม่นแบบเว้าคำใดคำนั้น
โดย ก็คือลูกค้าก็มีน้ำใจต่อแม่ค้า แม่ค้าก็มีน้ำใจกลับเนาะ
แม่นแม่น
ซื้อดีแล้วก็รีวิวให้ถือว่าโอเคตัวนี้เนาะ
โดย
อ่า โดยน้องเป็นคน
อืม
อืม
ที่รักษาคำเว้าแหน่จักหน่อย
โดยโดยดีดีมันก็สิได้ยาวนานน้องหล้า ก็สิมีคนเชื่อถือไปเรื่อยเรื่อยบัดนี้
โดย โดย
เว้าคำใดต้องเฮ็ดคำนั้น
โดย
แต่คนที่ทักมาหาน้องทุกมื้อนี้มาจากทางช่อง YouTube บ่หรือว่ามาจาก อ่า ทาง TikTok ทางหยังแหน่
อ้อ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเฟซ
โอ
อื้
ก็คือแบบว่าเฮ็ดจั่งใดก็มาทางนั้นนำเนาะ
ม
อ่า แม่นแม่นก็มีมา
อืมอือๆๆก็ดีดีทุกคนเลย
โดย
แต่ก็คือน้องเว้าแหละ สองสามมื้อก็หาย
<laughs>
<laughs>
สงสัยเพิ่นเข้ามาแต่เราบ่จักแต่ว่าเพิ่นนี่ลมสาวบ่เก่งบ่หรือว่าแนวใด
เออ น่าจะแบบเข้ามาแล้วก็บ่รู้ว่าสิคุยกันแบบใด บ่รู้ว่าสิโอ้
อื
อืม
ลมกันแบบใด
ม
คือน้องก็ เอ่อ แบบถ้าผู้นั้นบ่ชวนคุยน้องก็สิบ่คุย แต่ถ้าชวนน้องคุยก็คือยาวเลย
อืมๆ
<laughs> ประมาณนี้แบบว่า
ก็คือยาวถ้าคุยถ้าชวนกันคุยเนาะ
อ่า แม่น ถ้าชวนคุยก็คือยาวเลย ถ้าบ่ชวนน้องคุยก่อนน้องก็สิเงียบคือกัน
โอ้ ถ้าสิให้ผู้สาวนี่เปล่งคารมใส่นี่ก็ฮ้วยมันก็เป็นไปบ่ได้แหล้วเนาะ
อ่าโดย
อืม ก็คือเราเป็นผู้หญิงเนาะก็ อ่า ผู้ชายอยากรู้จักก็มาโอ้มาลมเนาะ ทางฝ่ายหญิงเพิ่นก็สิต่อปากต่อคำให้
อ่า โดย
อืม หรือว่าสิเป็นชู้เป็นแฟนก็แล้วแต่คารมทางเพิ่นเนาะ ว่าสิมามัดใจทางน้องได้บ่นี่แหละ
มั่นใจหั้นนะ
<laughs> นี่แหละสิลุ้นกับคนที่น้องว่าที่คุยทุกมื้อทุกมื้อนี่เนาะ
อ่า โดย
อ่า ฮอดสิ้นเดือนถ้าเพิ่นขอเป็นชู้เป็นแฟนนี่คือพร้อมคักแน่แม่นบ่
อ่า ก็พร้อม แต่ก็ อ่า คุยก็ต้องเบิ่งแบบเวลาน้อง น้องสิแบบมักลองใจคนใด
มักลองใจคน
แม่นสมมุติว่าน้อง
อืม
อืม
นอนอยู่ห้องน้องก็สิบอกว่าน้องสิไปหลิ้นกับหมู่เด้อ
ลองใจแนวใด
น้องก็ลองเว้าลองเบิ่งว่าเพิ่นสิตอบแบบใดเพราะว่า
อืม อ้าว
อ่าแบบว่าเพิ่น
ถ้า
สมมุติว่าเพิ่นอายุหลายกว่าเราเนาะ เราอายุน้อยก็อยาก
โดย
ก็อยากรู้ในความคิดเพิ่นว่า ว่าเพิ่นสิให้อิสระเรา อยากให้พื้นที่เราอยู่บ่ อ่าถ้าให้พื้นที่เราจักหน่อยเวลาคบกันไปมันก็สิบ่อึดอัด
อืม
เพราะว่าวัยแบบวัยต่างกันแต่เข้าใจกันมันก็อยู่นำกันได้
โดย
อืม
บ่แม่นว่าแบบเพิ่นวัย
อืม
เพิ่นวัยต่างเราแบบเราก็ อ่า วัยต่างกันแบบสิ อ่า ให้เราน่ะไปอยู่ในวัยของเพิ่นเราก็คือสิอึดอัดแม่นบ่
อึดอัดแน่นอนแน่นอนแน่นอน
อืม
เอาง่ายง่ายคือถ้าว่าทางฝ่ายชายอายุหลายเนาะ
แม่น
โดย
ก็ให้คิดเห็นตอนตัวเองเป็นวัยรุ่นซะเนาะ
อ่า แม่น
อืม คิดเอาซะนี้ซะ เพราะว่าชีวิตวัยรุ่นนี่มันก็อยากลิ้นอยากเที่ยวอยู่ตอนบ่ทันมีผัวมีเมีย
แม่น
อ่าแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นผัวเป็นเมียแล้วก็
โดย
อ่า สร้างสาในครอบครัวเราไปบัดนี้
อ่า เนาะสะ สร้างสาไป
อืม
อืม
สร้างสาไปก็แบบ อ่า ก็ต้องมีเวลาพักมีเวลาเที่ยวบ้างคนเราอ่า
โดยแม่นแม่นแม่น
เฮ็ดแต่งานแต่
โดย
เฮ็ดแต่งานก็บ่ได้ใช้เงินก็เนาะ มันก็เป็นไปบ่ได้นะ
หาเงินเพื่อใช้ทุกมื้อนี้
อ่า แม่นแม่น
หาเงินเพื่อใช้บ่ได้หาเงินแบบ เออ ไว้เก็บไว้ให้ผัวกินเดะเนาะ
อ่า แม่น ก็เก็บส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่ง
อ่า
อืม
คือส่วนที่เก็บคือไว้ใช้ยามคับขันหรือว่าจำเป็น
อ่า โดย
อ่า ยกตัวอย่างคือเจ็บไข้ได้ป่วยมาหาเงินบ่ทันเนาะ
อ่าแม่น
ยืมกู้ยืมนี่ก็มันก็ยากทุกมื้อนี้
โดย
แม่นแม่น
นั่นแหละ อ่า ก็คือใช้แหน่เก็บแหน่นั่นแหละ
อืม
อ่า
อืม ก็คือได้เงินมาสมมุติว่าเราอยากได้หยังเราก็ซื้อเอา เพราะว่าเงินนี่เราหาให้เราเองเนาะ
อ่า โดย
อืม
โดย โดย โดย
<coughs> อ่ะก็คือทางน้องเพิ่นก็การันตีมาแล้วสำหรับคนที่จะเป็นชู้เป็นแฟนเพิ่นว่าแล้วก็มักลองใจคนพร้อมทุกคนเลย
<laughs> ลงใจแนวใดเด้เนาะ
เอาแบบว่า
ลองใจในการ
อ่าบางทีน้องแบบคิด
ตั๋วแหน่เนาะ
อ่า แม่นน้องแบบที่น้องก็นอนอยู่ห้องแต่น้องก็อยากแชตลองเบิ่งว่าอ่าน้องสิออกไปกินเหล้ากินเบียร์กับหมู่เด้อมื้อนี้
อื
ก็แบบขอประมาณนี้
ม
ก็ซี้นะ
ก็อยากรู้ว่าเพิ่นสิตอบเราแบบใดก็
เออ
เพิ่นก็บ่บ่กังวลแล้วเพิ่นรู้แล้วเดะบอกไว้ในคลิปแล้ว
<laughs> เอ้าบางทีไปอีหลีเด้อซะมันก็ต้องมีมื้อไปอีหลีเนาะแล้วมันก็มีแบบ
เออ อ่าก็แน่นอนเนาะหลายๆ
เออ
ไป
คนคือน้องนี่
แม่นแหละเนาะ
เป็นโสดยังบ่ทันมีคนคุม
อ่าแม่น
การที่น้องจะไปเล่นไปเที่ยวนี่มันก็สิทธิ์ของน้องอยู่
อ่า
โดย
อ่าเพราะว่าน้องนี่ก็อยู่คนเดียวเนาะมันก็เหงาเป็นธรรมดา
อ่า แม่น
ไปหาหมู่หาคู่บางทีหมู่เพิ่นเอ่อเอ้าหอมปากหอมคอเนาะ
อ่าแม่นตามประสาวัยรุ่น
อ่าเล็กๆน้อยๆโดยแม่นๆเข้าใจ
แต่ก็คนเรามันสิเป็นไปบ่ได้ดอกที่สิไปทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
แม่น
ฮะอะไรวะ
ถ้าเป็นแบบนั้นพอดีป่วยตาย
ใจขอบใจจ้ะ
ๆน่าคือกินบ่ได้
อืม
คือกินบ่ได้เพิ่นว่า
อ่ะก็ถือว่าเนาะทุกคนเนาะให้น้องเพิ่น
อ่ะน้องนวลตาอ่ะ
อ่าขอบใจเด้อ
เลยเจ็บเจ็บคอแล้วนี่
ทางบ่าวเสิร์ชเพิ่นเลี้ยงน้ำเลี้ยงในทุกคนมื้อนี้
เจ็บเอ่อสิเจ็บ
แม่น
อืม
คอตื่มแล้วนี่
เห็นอารมณ์หลายเนาะ
น้ำเย็น
เลย
เอาความแบบซ่าๆจักหน่อยเพิ่นว่า
มาซะ
ๆโดยโดย
อืมอืมๆแต่สรุปมื้อนี้ก็คือบ่ได้ออกไปไสแม่นบ่
อ่าบ่บ่
หรือว่ายังบ่รู้ทางไปบ่
ยังบ่รู้ทางไปบ่รู้สิไปไส
ถ้า ถ้าว่ามื้อนี้ถ้าหมู่ชวนไปลิ้นนี่ก็สิไปบ่
อ่าบ่บ่เพราะว่ามื้อซืนก่อนน่ะไปแล้วพักก่อนพัก
พักก่อนเนาะ
แม่นเอ่อบางทีก็ไปอาทิตย์ละเทื่อที่อาทิตย์ละสองสามเทื่อ
เออ
อืม
แล้วแต่เนาะ
ก็แล้วแต่บางทีบางทีก็อาทิตย์ก็บ่ได้ไปเลย
ชีวิตของวัยรุ่นเนาะ
ก็แล้วแต่อารมณ์อ่าแม่น
โดยโดย
อืม
คืออ่าช่วงนี้ก็มันจะมีช่วงอ่างานบุญช่วงเรือมาแล้วเนาะ
อ่า
มีแล้วบ่ผู้ที่สิไปเดินควงแขนนำนี่นะ
บ่บ่ยังอ่าบุญช่วงเรือไชสวรรค์บ่บ่เคยไปเที่ยวบุญช่วงเรือจักเทื่อ
ฮะ มันมันก็สิมีแหล้วเนาะช่วงมันเข้าสิเข้าหน้ามันแหละ
เออแม่นบ่บ่เคยไปจักเทื่อนะ
บ่บ่ปกติก็แบบอยู่ไทยแล้วก็แต่กี้ก็ยังน้อยแล้วก็ตอนอ่าตอนใหญ่มาประมาณสิบห้าสิบหกปีก็สิอยู่ไทยแล้วก็หาก็มาอยู่บ้านบางใดนี่ทันได้ฮอดปีซ้ำ
เออ อืม
ถ้าเกิดว่าผู้บ่าวนี่สิพาไปเที่ยวนี่ไปบ่
อืม
ไป
ไปแม่นบ่
แม่นก็อยากมาอยู่แบบคนเออก็ยังเออก็อยากมีอยู่แบบคนน่ะพาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวอยากมีเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
อ่าแม่น
เออ
อยากไปนี่
อยากไป
เออคักแน่เนาะ
มันสิมีอยู่บ่แหละ
มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะปัญหาว่าคนเรานี่สิใจคือคำเว้าหรือบ่เท่านั้นแหละ
เออ
อ๋อโดย
แม่น
อ่า
คะแนนไปก็เออบ่แม่นว่าอ่าน้องอยากไปกับอ่าอ้ายอยากไปกับน้องสองคนแบบนี้น้องก็ย้านเพราะว่าอ่าคนเรารู้หน้าบ่รู้ใจเนาะ
สิใจบ่เนาะ
อ้ายก็รู้จัก
แบบ หาก็รู้จักกันแม่นถ้า
อืม
ถ้าน้องไปสิเอาไผไปนำ
อ่าน้องก็สิเอาหมู่จักคนหนึ่งสองคนไปนำบางทีเอออ่าแม่นที่เอื้อยอ้ายอิหยังประมาณ
เอาหมู่จักคนสองคนเนาะอุ่นใจเนาะ
อย่า
อืม
นี้น้องนุ่ง
บอกเอาไปเป็นชิป <laughs> เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
บ่
อืม
บ่แม่นเนาะ
ก็สิว่าเนาะถ้าว่าเพิ่นอยากอ่าพาสาวไปเที่ยวเนาะโดยการที่บ่เคยเห็นกันมาก่อนเนาะ ก็ทางน้องนวลตาก็ต้องเอาหมู่ไปนำเพื่อปลอดภัยตัวเอง
แม่นน้องก็อ่า
อืม
น้องก็ไปตามมารยาทคนสองคนน่ะเนาะ ไผสิฮุบไปเป็นสิบ
ก็ โดยก็แม่นอยู่ดอกเนาะว่าบุญช่วงเรือคนหลายเนาะแต่ว่าคนหลายน่ะก็คนหลายบ้านหลายเมืองคนบ่จักกัน
<laughs> อ่า อ่า โดย โดย
อืมบางทีไปเนาะมันก็มีดีแหน่บ่ดีแหน่รู้หน้าบ่รู้ใจคือน้องว่าหั้นแหละ
โดย
แม่นแม่น
อืม
และถ้าเกิดว่าคนที่น้องคุยทุกมื้อนี้เดะสิพาไปเที่ยวสองต่อสองนี่
ได้เลยเนาะสองต่อสอง
อ่าคุยทุกมื้อนี้น้องก็ยังบ่มีคนที่แบบคุยโดนนะแบบ
บ่
อ่า ด้ามทิศสองทิศหนึ่งน้องก็แบบยังรู้หน้าบ่รู้ใจ
อืม
ยังบ่รู้นิสัยใจคอเพิ่นปานใด
คือเก่าเนาะ
อ่า
อืม
โดย
ถ้าแบบเดือนสองเดือนน้องกล้าไปนำอยู่
อืมเดือนสองเดือนกล้าไปเนาะ
สองเดือนก็คือว่ากะว่าฟันธงว่าเออเพิ่นนี่จริงใจแล้วเนาะคุยกันสองเดือน
อ่าแม่น อ่าโดย โดย
โดย
อืมอ่ะสรุปแล้วบ่เคยไปจักเทื่อเคยไปเที่ยวไสบุญช่วงเรือนี่เอ้า
บ่เคย
บ่เคยไปไสอีก
บ่ บ่
โอ้
อืม
มีแต่ไปหลิ้นก็หลิ้นนำบ้านธรรมดา
ผู้สาวลิ้นได้จั่งใดบ่เคยไปบุญช่วงเรือบัดนี้
บ่บ่ไปไกลเดะ
<laughs>
แบบไปก็ไปใกล้ใกล้ธรรมดา
บ่มักไปบ่หรือว่าบ่มีโอกาสได้ไป
ก็มักอยู่แต่บ่มีโอกาสได้ไป
บ่มีโอกาสได้ไป
อืม
แม่น
มาลุ้นปีนี้เนาะปีนี้นี่บ่รอดแล้วปีนี้นะ <laughs> เออบ่พลาดดอกเนาะว่าง่ายๆก็เออ
จัก
เออ
เว้าถึงอยากสมัครคักแค้นแล้วเว้าถึงแหละ
อ้าว เจ็บคอแล้วเป็นไข้มันมื้อคืน
เอ
เป็นไข้
โดย
อ
เป็นอะไรเป็นไข้จักมื้อเกาะ
อ่า แต่แต่มื้อซืนนั่นแหละ
แต่มื้อซืนนี้
แม่น
คือว่า
อืม
มื้อ มื้อนั้นตากฝนไปส่งเครื่องแล้วก็มาแล้วก็เป็นไข้เลย
โอ้ช่วงหน้าฝนน่ะช่วงเครื่อง
แม่น
ลำบากเนาะช่วงนี้เนาะ
แต่ไคอยู่ช่วงนี้มันแดดสองมื้อแล้วเนาะ
แม่น แม่นแดดสองมื้อแหละ
อ่าทางก็สิแห้งนั่นแหละ
อืม เบิ่งจักสิแดดฮ้อนมื้อใดเนาะขึ้นมาอีกเลย
เออ
พอดีได้สรุป
ตกใส่บุญ
โดย
เลยค่ะ
ตกใส่บุญช่วงเรือนี่บ่แรงเลยเนาะ
บ่เป็นหยังข่อยบ่ได้ไปดอกบ่มีเงิน
เนาะว่าอยู่ได้คือสิบ่ได้ไปคือกันดอกเราก็ได้
เออ
เพราะว่ามันไกล คันไปก็
ไกลบ่สวรรค์น่ะ
ก็ไกลอยู่เดะ ขับ เขาคร้านขับรถแหน่
อืมอ่ะบ่ยาก
บ่มีผู้ขับให้บ่ไป
ผู้บ่าวมาค้ำให้
อืม
สิหาผู้บ่าวมาเอาฮอดห้องพู้นแหล้วเนาะขับพาไปเที่ยวโลด
พู้นน่ะ หามาเด้อ
เออสิหาให้บ่ยากดอก
สิไปนำเอิ้นเราแหน่
เออเอฟ ซี บ่าวสิลัด เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี สาวเหมยนี่คือสิจ้องเบิ่งอยู่ดอกเบิ่งนี่
อ่าโดย
แม่น
เออถ้าผู้ใดอยากได้สาวนวลตาไปย่างเลาะบุญช่วงเรือสารสวรรค์น่าจะน้อยเนาะ
เออ โดย
มารับได้ทุกคนเลยเพิ่นว่าพร้อมไปแต่ก็ต้องมีหมู่ไปจักคนสองคนอุ่นใจเนาะ
อ่าแม่นถ้าแบบมี อ่า มีเอื้อยหล้าน้อย บ่าวศิลัด เอื้อยเหมยไปก็ไป
เออ
โอ้
ไปอันนี้เท่านี้ก็ได้
เลี้ยงไหวบ่เท่านั้นแหละ
<laughs> ไปเท่านี้ก็ได้บ่จำเป็น
เสมอกินเก่งเจ้า
เฮ้ยบ่แม่นข่อยบ่ได้กินเก่งเลยเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้กินเก่ง
บ่จำเป็นต้องเอาหมู่ไปก็ได้
ข่อยคือแต่เก่าแล้ว
อ่ะอ่ะโอเคทุกคนเนาะนี่อ่ะแซวๆน้องเพิ่นทุกคนเลย
อืม
เออ
บ่ได้ได้ไปออกบ่
อ่ะจั่งใดก็ขอให้มีเนื้อคู่แบบพาไปเที่ยวบุญช่วงเรือเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งแรกที่น้องสิได้ไปบุญช่วงเรือเนาะแต่ว่าแต่น้อยมาแต่ใหญ่
โดย
โดย
มาบ่เคยไปจักเทื่อ
แม่น
อื
แม่น บ่เคยไปจักเทื่อ
ม
ฮอดสิบเก้านาทีเนาะเก่งขนาดสิละ
อืม อืมๆอ่ะโอเคโอเคซั้นนะอ่ะก็
โดย
เลย
อ่า
การลมนี่ก็ถือว่าหลายเนาะสิบปลายนาทีก็ลมแฮ่งลมแฮ่งเพลินเนาะน้องหล้าเนาะ
โอ้ยสามนาทีแล้วแหละ
โดย
เลย
เออนี่แหละลม
ลมกับคนงามเด้ซะเนาะ
ลมกับคนงามเพิ่นเว้าเก่งเว้าเป็นแหน่บัดนี้เว้าได้รสบัดนี้เว้าจาหัวม่วน
เออ
เอฟ ซี เพิ่นก็มักเบิ่งแหน่บัดนี้
แม่นแหละ
ก็อยากถ่ายคลิปทำให้เพิ่นโดนโดนเพราะว่าเออเพิ่นได้เบิ่งไปนำเฮ็ดเวียกไปนำประมาณนี้หั้น
โดย
อ่าโดย
นะ
โดย
เพิ่นก็จะได้ร่าเริงแบบเพิ่นอาจ
อืม
แม่
จะ
จักหน่อยบัดสิเบื่อน้องแล้วเนาะ
บ่เบื่อดอก
เบิ่งคือ
อย่าฟ้าว
เพราะว่า
สิยากเนาะ
เบื่อเลยเนาะ
อ่าเพราะว่าส่วนหลายเราเว้านี่ก็แบบมีสาระคดีเฮฮาม่วนซื่นเนาะเบิ่งไปนำเพลินไปนำหั้นนะ
อืม
โดย
อ่าถ้าว่าแบบตึงเครียดนี่ก็เออมันก็คนก็บ่ค่อยอยากเบิ่งปานใด
อืม
เออ
อือก็คือมาถ่ายทำน้องคือว่านั่นแหละ ก็โอ้คนคุยคนลมนี่ก็พอมีแต่ว่าถ้าอยากลมก็ยังมาจีบได้คือเก่าเพิ่นว่า
โดย
โดยโดยอ่ะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อน้องละ
อ่า
อ่ะ
โดย
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะทีมงาน
โดย
อ่า
โดยแม่นละ
โดยอ่ะสบายด
สบายด
โดยสบายีดี
ี